สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ กาแฟอร่อยอร่อย กาแฟปั่นนะคะแป๊บนึงนะ เช้าเช้า หนึ่งสาวคนสวยเอาอะไรครับลูก ชาเขียวจ้า ชาเขียวปั่นไหมลูก ปั่นครับ กาแฟหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็กาแฟอีกหนึ่งถุงนะคะ กาแฟอีกหนึ่ง กาแฟเย็นหนึ่งแก้ว แล้วก็กาแฟเย็นอีกหนึ่งถุง แล้วก็ชาเขียวปั่น โอ้กาแฟปั่นแล้วก็ชาเขียว ของพี่อิ๋วนะคะ กาแฟร้อนกาแฟเย็นหนึ่งแล้วก็น้ำ แข็ง อันนี้ของพี่วิทย์
ผมก็ไม่ได้จอเกีย
เจาะสิจ้า น้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะแป๊บนึงนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ที่เทลงมาปะเนี่ย
นี่ก็ปาร์ตี้
15 บาท เอ้ย6 บาท
14 บาท ที่จอตรงแม่
กาแฟร้อน ต่อด้วยกาแฟปั่น
นี่ก็มีอยู่นะ กาแฟหยิบแก้วนี่
ใช่
นี่กี่บาท
น้ำแดง15น้ำแข็ง10 บาท
สี่
กาแฟ15น้ำกาแฟ5
40 50 บาท
อะไรทำไมได้แค่50 บาทอะตัวเอง
น้ำแข็งนะ
น้ำแข็งและกาแฟอะคะ
นี่50แล้วถึงน้ำแข็ง
นี่ก็ 50แล้วเออ
ถึงน้ำแข็งอีก10 บาท
10 บาท ของป้ากาแฟปั่นเนาะ ยัง รอคุณชายมาปั่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอด้วยชาเขียว
ก็ได้ก็ใส่น้ำแข็ง ป้ารีบ ใส่น้ำแข็งเลยป้ารีบ
ใส่น้ำแข็งไปเลย
รีบสั่งไว้ไหม
ไปเอาตักน้ำแข็งมา โอ้ยแป๊บนึงค่ะ ชาเขียวน้องบ่าวครับ กาแฟอร่อยอร่อย กาแฟอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสุขเสมอคุณค่ะ